เริ่มละ ไป
ไป
เออ
แอวหนองกระทิงเอ้ย
เออวันนี้เอล
สนุกดี
ติดใจตะวาล่ะติดใจไปแอลตะวา
เออแต่ว่าไปแอวกลางโต้งกลางนาอุ้ย ม่วนแต่วันนี้นี่อันนี้ม่วนเหลือ
จะได้ถึงหมดเนาะ
อันนี้มันปลอดภัย ปุ้นมันมีโคนมันเป็นป่า อืม
เออ
มาทางนี้มีคนพ่องมีรถมีรางพ่อง
อืม เอาส่องไปตั้งเพศส่องกัน แล้วใจมันใจ ต้องส่องเอง
เอออีกหาตัวแล้ว
เอ๊ะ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 มันจะได้หันเออแล้วก็อีอีก็ก็อีมันเอออ่ะ
อืม
เอออ่ะ วันนี้มาออกกำลัง
อืม
เอายายมาแอวไป เออ
อืม โอ้วันนี้ สนุกเฮฮาเอ้ย
เห็นนะ
สนุกดี
สนุกเฮฮา
เออสนุกเฮฮา โอ้ยเห็นน้ำน้ำก็มีเยอะ
เออ
ปลาก็เยอะเออ
เออยังยังไปตั้งน้ำไปเลย อ่ะตั้งหน้ากะตั้งหน้าเอาถ่ายกล้องหน้าหรอ ถ่ายกล้องหน้าเขาก็อีกอ่ะอีกอ่ะเออ เนี่ยแล้วก็มุม
มันมาหันตัวนะกะ
เออมันแค่มืดไป
อืม
อืม อืม
อืม
อ่ะ พูดกลับไป
เออเห็นนิดหน่อย เห็นหน้านิดหน่อยมันมืดหน่อย อภัยด้วยมันท้องฟ้าเป็นเมฆ ฝนจะตก อืม
อภัยด้วย ช่างกล้องมันนี่แหละ
จากกล้องมันมันมันกำลังกำลังฝึกใหม่อยู่
กล้องใหม่อยู่นะ ก็น่าจะปรับปรุงตัวล่ะ
เอาหน้าก่อน จะจะย่าให้มันสนุกกว่านี้
นี่
สนุกจริง
เออ
ๆล่าเริง
เออ จับมา
เออ
เดิน